สวัสดีครับ วันนี้พบกับ PG ME STYLE นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยว น้ำตกเก้าโจนนะครับ หรือน้ำตกเก้าชั้นนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจตามผมมาเลยนะครับ เพื่อนๆ ตามมา อีกอย่างนะครับ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ผมจอดรถอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ มันเป็นที่จอดรถฟรีนะครับ ไปเส้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลงมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยครับ ปกตินะ ตรงเนี้ยที่ผมเคยมาครั้งก่อนนะ เมื่อปีปีกว่าละ ตรงนี้จะจอดได้หมดเลยครับ แต่ตอนนี้สงสัยช่วงโควิด เขาเลยไม่ให้จอด ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหม ดู ดูมันจะแบบว่าเงียบๆหน่อยเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือเปล่านะ พอดูจากสภาพแล้ว โอ้โห น่าจะปิด ทางเข้าตรงนี้นี่หว่า ทำไมมันเงียบเหงาเหลือเกิน ปิดใช่ไหมพี่ <laughs> ปิดครับผม เขาไม่ให้เราไปครับ ปิด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นดีกว่าเนาะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำน้ำน้ำป่าไหลหลากด้วยเขาคง ป้องกันอันตรายนะ ก็เลยปิด เดี๋ยวไปเจอที่อื่นดีกว่าครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนครับตามมา ดูนี่ก่อนก็ได้ อย่างน้อยไม่ถึงเรามาดูนี่ดีกว่าครับ โอ้ตรงนั้นน่าไปนะ ตามมาครับโอ้ตรงนี้ก็สวย นี่ครับ น้ำตก เก้าชั้นหรือเก้าโจรเข้าไม่ได้ครับมันเป็นสะพานแขวน ก็จะเห็น เจ้าหน้าที่นะครับเขาทำความสะอาดทำอะไรกันอยู่ ก็คงมันเป็นน้ำป่าครับไหลหลากมา ป้องกันอันตราย เพื่อความปลอดภัยนะครับก็เลยต้องปิด ก็ ทางอุทยานนะครับเขาไม่ให้เราเข้าครับเพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำป่าไหลหลากครับแล้วก็ป้องกันโควิดแต่ช่วงนี้ก็ดูนะครับน้ำเยอะมาก ผมก็เลยพาเพื่อนๆเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะต้องมาซ้ำที่นี่ให้ได้นะครับ น้ำตกเก้าโจนหรือน้ำตกเก้าชั้นนะ ผมก็ได้แต่ มองสะพานแขวนไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเที่ยวก็ รออีกสักพักนะครับ เราก็มาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตถ่ายรูปสะพานแขวนไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปต่อไปกับ PG ME STYLE นะครับ